สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการเล่นกัปตันเย้ และวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมตอบผิดหมุน กติกาเป็นไงครับจารย์บอส
กติกานะครับก็คือเราจะพูดคำว่าตรากัปตันเรือครับ ซึ่งมี4พยางค์เรามีกัน5คน ใครที่ไม่เสนอหน้าออกมาตอบ ก็คือคนสุดท้ายนั่นเองครับ จะโดนปั่นจิ้งหรีดครับ
ตอบซ้ำก็โดน
ใช่ถ้าเกิดลุกมาพร้อมกันแบบสมมติ
หมุนคู่เลยอะ
ตาก็กลับพร้อมกันเงี้ยโดนเลยครับ
เรียบร้อย
หมุนคู่เลยครับ แล้วก็ใครที่ไม่โดนเลยคนสุดท้ายคนนั้นก็คือผู้ชนะครับ
ผิดครั้งหนึ่งปั่นจิ้งหรีด5รอบ โอเค งั้นก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ ไป Transition ราวหวาน ไปเริ่มซา
กัปตันเรือ
ไปหมุน
ไปหมุนก่อน
ไปหมุนเลย
เกมแรกก็ประเดิม
ไปหมุนเลย เออหมุนเลย
กลางกล้องเลยกลางกล้องติดพุงติดพุงไหนนับเดี๋ยวช่วยหมุนเดี๋ยวช่วยหมุน 1
นับ 1 2
ยังสองอยู่ตรงนี้สองอยู่นี่อย่าลงนี้
2
มือจริงมือจริงเออช้าๆเฮ้ยนี่สาวอยู่นี่ เฮ้ย
เอ๊
หน้าแดงเฉย
กัปตันเฟียดูท่าไม่ไหวแล้วครับ
มา ต่อที่รอบที่2ครับ3 2 1กลับ
ป้า
ตันเรือ
หุย หุย
ไปยืนวัด
หุย
มาตรฐานรอบนี้
ย้ายที่ก่อน
เพื่อนนั่งไหนเนี่ย มาต่อกันที่รอบที่3เลยครับ ตรา
กะ
โอ้ย3คน
Triple kill.
แล้วคนที่ลุกแล้วไม่ได้พูดอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวคุณลุกแล้วคุณลุกไป
ไม่เป็นไรอ่ะ
มึงอันดับสองเหรอ
แล้วไป มึงด้วยไปเลย3 คน
กูไม่เกี่ยว
มึงลุกไปเมื่อกี้ เนียนอีกแล้วหมุนเลยหมุน
เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง
เป็นไงครับมึนไหมฮะ มาเริ่มรอบที่4กันเลยฮะ3 2 1
ป้า
พูดผิดพูดต้องพูดตราพูดป่า
ปลา พูดตา
อ้าวไปเอาไปเลยไปเลย
ไปเลย
กูไม่ปล่อยผ่านแล้วเนี่ย
ไป
ปลาเหรอไม่บอกปลาเหรอ
ไป5 รอบ ยังไม่ครบยังไม่ครบ
พอแล้วเหี้ย
โอเค
กูบอก3ไม่เชื่อเอา5ไปเลยว่ะ
ให้รถคว่ำพอแล้วเดี๋ยวคนคว่ำอีกแล้ว
ไอ้บอก
เป็นไงฮะ
มึนค่ะ
มึนค่ะโอเคฮะมาถึงรอบที่เท่าไหร่รอบที่5แล้ว
พอยัง
รอบสุดท้ายอันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วอันนี้
final
นี่ยังไม่โดนตรงนี้
ถ้าหากโดนรอบสุดท้ายจะมีอะไรพิเศษไหมครับพิธีกรแบบสัก10 ครั้งหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับ
อ้าวแล้วดิ
Final round.
3 2 1
ไอ้ตาไม่โดน
ตา
กลับ
ปอง
เรือเอาป๋องอะไรป๋องอะไรไปเลย เราได้ผู้โชคดีนะครับ10 รอบครับ
ไม่โดนเองโดนเองครับยังไม่โดนตรงนี้
ถ้าหากโดนรอบสุดท้ายจะมีอะไรพิเศษไหมครับพิธีกร
เรามีบทลงโทษไหม
แค่ก้มก็ไม่รู้สึกดีเท่าไหร่แล้วหนึ่ง
โอ้ย จะไป
แบบสัก10 ครั้งหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับแบบสัก10 ครั้งหรืออะไรอย่างงี้ไหมครั้งหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับ
ว่าไม่กี่หนนะคนใจร้าย
9 10
เรามาสรุปคะแนนในเกมแรกกันดีกว่านะครับไอบอสโดนกันไปคนละ10 รอบ ส่วนน้องเฟียโดนไป 5 รอบ ส่วนตาเฟิร์สโดนไป 15 รอบจ้า ส่วนผมเตอร์ยังไม่ได้หมุนเลย โอ้ยเซ็งว่ะ และแล้วก็มาถึงเกมที่2กันครับ ซึ่งเราจะแบ่งทีมเป็น2ทีมเพื่อเล่นเกมใบ้คำ และกติกานะครับก็คือเราจะให้ใบ้คำเป็นคำพูด ห้ามออกท่าทาง แล้วก็ห้ามพูดคำที่มีอยู่ในประโยคที่เราจะใบ้กันนะครับ แล้วเราจะแบ่งทีมกันเลย ไปโอน้อยออก
มา
โอน้อย
น้อยออก
โอน้อยออก อ้าวได้ทีมแล้ว
เฮ้ย
และนี่คือทีม A ของเรานะครับผม เป็นทีมชายฉกรรจ์นะฮะเด็กคลอง6ครับ ทีมเด็กคลอง 6
โยไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมเด็กมอบู
ทีมที่ 2ทีมกราฟิกครับผม
รีบออกจากเฟรมเลยอะ ดูดีจังวะ
ทีมกราฟิกฮะ และทีมที่จะได้เริ่มต้นก่อนก็คือทีมเด็กคลอง6ครับ ซึ่งเกมนี้เราจะแบ่งเป็น2รอบ รอบแรกก็คือหมวดสัตว์ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ ไป
Okay, let's go.
มาเลยมาเลย
เอาละฮะ
ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ มีลักษณะอย่างเงี้ย
ปลา
แล้วก็แบบ ชอบมีเซ็กจัดๆอ่ะกับมนุษย์อ่ะ
ปลาโลมา
แล้วแบบว่ามีความรักอ่ะมักเห็นเป็นสีอะไร
เฮ้ยสีไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้เปล่าเปล่าครับห้ามพูดคำว่าสีครับข้ามไปครับข้อต่อไปฮะ
อ๋อ
ลักษณะเดิม
ปลา
แต่ว่าแบบถ้าแตะไปแล้วมันจะช็อตอ่ะ
ปลาไหลไฟฟ้า
เฮ้ยถูก ข้อต่อไปครับ
ลักษณะเหมือนเดิม กระดาษกรรไกร
ค้อนปลาฉลามหัวค้อน
เฮ้ย มันทำได้ว่ะ
โอ้โห
หมูอ่ะหมูมากเลยอ่ะ
ที่มันชอบร้องเหมียวเหมียวอ่ะ
แมว
แล้วมันชอบไปอยู่ตามแบบอะไรเขียวๆที่อยู่ลึกๆเลยอ่ะ
แมวป่า
เฮ้ยได้ว่ะ
โอ้ยสบายมากเลยอ่ะ
ลักษณะมีสี่ขา จมูกยาวๆหางสวยๆคนชอบขี่
ช้าง
ลักษณะเพียวๆด้วยขี่ทางไกลทางข้ามถนนสำหรับคนอ่ะ
ม้า ทางม้าลายม้าลาย
ยังมีอีก
ยังอยู่
ที่เวลาคนเราชอบกินแบบเพื่อลดความอ้วนอ่ะเอาไปเผาแล้วแกะมาอร่อยอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่
คือ
หมดเวลาครับหมดเวลาครับผมทีมเด็กของ6ก็ทำไม่ได้3คะแนน และมาถึงทีมที่2กับทีมกราฟิกแล้ว ซึ่งเรายังอยู่ในหมวดสัตว์ป่าอยู่อายจะเป็นคนตอบและเปียจะเป็นคนใบ้มีเวลาให้2นาทีเริ่ม
Okay, let's go.
โอ้โห สีน้ำตาลอะ
หมี
สีน้ำตาล จุดดำๆขนพองๆหน่อยอะ
ยีราฟ แมงกะพรุน
หน้าโหดๆหน้าโหดๆยีเขี้ยวมีโอ้โหดุดุ
สิงโต
เหมือน
เสือ
คล้ายๆสิงโตอ่ะ
เสือเสือดาว
ไอ้นี่น่ะ
ข้าม
ข้ามได้ข้ามได้
ข้าม
โอ้โหแล้วจะใบไงเนี่ย
เอาดิเอา
เนี่ยที่มันเดินอย่างเงี้ย
แมงมุม
ริมชายหาดเดินงี้หาด
ปู
เออปูใช่แต่มันมีอีกที่มันเป็นไปญี่ปุ่นเจอภูเขาแหละ
ฟูจิ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ฮอกไกโด
ไม่ใช่ปูอะไรเกือบแล้ว ขึ้นสึนะ
คืออะไรเร็ว
ขึ้นสึนามิ
หมดแล้วครับหมดเวลาครับผมสรุปคะแนนนะครับได้ไป0คะแนน และตอนนี้ฮะถึงหมวดที่2แล้วกับหมวดสิ่งของและทีมแรกก็คือทีมเด็กของ6ครับผม มีเวลา2นาทีเริ่ม
เราใส่เพื่อคุมขาป้องกันไม่ให้โป๊อะอะไรอะ
กางเกง
กางเกงที่ไปถึงปลายขาเลย
กางเกงขายาวกางเกงสแล็กกางเกงยีน
เป็นสีน้ำเงินเป็นยี่ห้อที่ดังที่สุดเลยยี่ห้อเนี้ย
รีวาย
38วิแล้วถูก
กางเกงยีน
ถูก
ต้องครับ
รีวาย
ต้องถูกต้องถูกต้อง
ข้อที่2ครับ
อืม
กี่วิแล้วครับ45วิแล้วครับ
บนร่างกายของเราห่อหุ้มด้วยอะไร
หนัง
แล้วก็บนล้อรถถือห่อหุ้มด้วยอะไรล้อรถอะล้อรถ
หนังยาง
อันเนี้ยเอาไว้
1นาทีแล้วครับ
สำหรับไปซื้อของที่ตลาดอะแล้วป้าเขาทำให้อะ
ยางรัดแกง
เวลา ถูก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 เลย
ถูกครับผม
หนัง
ถูกเลย
ต่อไปครับ
ยางอ่ะ
1นาที30แล้วครับผม
เราจะสวมใส่ไว้บนข้อมืออันเนี้ย บ่อยมาก
สร้อยกำไลข้อมือ
ไม่ใช่อย่าง
นาฬิกา
น้ำบนทะเลมันจะมีน้ำกับอะไร
เรือ
ไม่ใช่ มันอยู่บนชายฝั่งเลยอ่ะ
กี่นาทีแล้วครับ
ทรายเกาะทราย
ใช่ใช่รวมกันเอามารวมกัน
นาฬิกาทราย
โดนครับโดนไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับ
ได้นาฬิกาทรายได้พอดี
ทำไม่ได้เต็มๆ2คะแนนนะ และทีมเด็กของ6เขาทำไปได้ถึง5คะแนนเรามาดูกันครับว่าทีมกราฟิกจะทำได้ไหม มีเวลา2นาทีเริ่ม
เวลาเราเลิกงานแล้วไปไหน
กลับบ้าน
แล้วก็ตอนนี้อยู่อะไร
อยู่อะไรอ่ะ <laughs> อยู่ที่ทำงาน
ไม่ใช่
อยู่
ที่พื้นมันมีอะไร
รองเท้าหญ้า
ไม่ใช่ ไม่มีอีกนอกจากหญ้ามีอะไร มีอะไร
มีถุงเท้า
ไม่ใช่ ที่พื้น
ปูน
เออ
หิน
เนี่ยโอ้ยโง่เอ้ย
ข้ามข้าม
ที่ ตอนนี้มันฮิตมากเลยโทรศัพท์
iPhone
รุ่นอะไร
14
เอออะไรอีก
อะไรวะ
ใครมันอ่ะ
กล้องเหรอ
กี่วิแล้วครับ
อะไรเร็วๆ
14 Pro
เหลืออีก40วิ
เออเร็วๆอีกนิดนึงอีกนิดนึงโปอะไร
14 Pro Max
ในที่สุดเขาก็ทำข้อแรกได้สำเร็จครับ
เวลาเราเล่นเกมเราจะมีเก้าอี้
เรียบร้อยครับผม
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยก็มีเก้าอี้
โอเคครับผม ตอนนี้ครับเปล่าครับผมได้ไป1คะแนนในข้อของ14 Pro Max ข้อเดียวครับผม เรามาสรุปคะแนนในเกมที่ 2 กัน ทีมคลอง 6 ทำไปได้ 5 คะแนน และผู้แพ้ ทีมกราฟิก อุ้ยโง่จังอะโอ้ยได้ไป1คะแนน โอ้โห ไม่มีความสูสีกันเลยนะฮะ <laughs> และ EP หน้าเราจะเล่นเกมอะไรกันนะฮะ ติดตามชมได้ในรายการ เล่นกัปตันบายกัปตันเรือจ้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย